นี
แม่ค่รูได้อย่างนี้หู
อุ้ยได้น้ำหัวมัน
มีตัวผึ้งมันตัวนะ
เจ้า
อืม
เหมาะขนาดตะกี้ก็ได้กินละ
อือหือ
โอ้โหเพิ่นเอาเพิ่งอย่างอี้ เดี๋ยวก่อน ต้องจับที่มัน มัน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้โหน้ำผึ้งมันย่อยเลย
น้ำหัว อืม
ช่ำๆเลยอะ ไปกับผึ้งแวดไปแวดมาแม่ครูต้องนิ่งๆนะห้ามดิ้นนะ
แก
ห้ามห้าม
มันบ่ยากหยัง
<laughs>
<laughs> เฮาบ่ได้ทำร้ายมันมันก็เลยบ่ทำร้ายเฮาเจ้าเหมาะขนาดโอ้ยออกแล้วออกแล้วว้ายอืม
ไหนไหนน้ำหวานโอ้โหทั้งนั้นเลย
อืม ย้อยใส่มือเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปใส่ถ้วยละหลง
ครับผม
สุดยอดเหมาะขนาด
ครับอันนี้ผึ้งจริงๆเลยครับผึ้งแตกรังครับ
อืม เจ้า นี่หันแล้วยัง ไอเนี่ยหันแล้วเนาะ
ครับนี่
อืมสุดยอดเลยเนี่ย
อันนี้คือปืนนี้อย่างครับปัดปัดไปไปมามานี่
<laughs> ปัดพึ่งออก
เอาตัวผึ้งออกครับ
อ๋อ
อืม
นึกว่าแปรงฟันนึกมัน แม่ครูมีคาถาดีนะครับ <laughs> โดมีคาถาดีนะครับบอกเอาชุดเนาะ
มันบ่เป็นหยัง เจ้าบ่เป็นหยังเพราะมันบ่ได้นั้นมันบ่ทำร้ายเฮาเจ้า
ครับ
เฮาบ่ไปทำมันเฮาไปจิมันบ่ได้
ครับ
ถ้าเราจิมันแล้วมันก็มันก็มันก็ป้องก็ง่องเขาใส่เฮาเจ้า
อืม อ๋อครับ
เดี๋ยวเอานี่ไปใส่อันแก้วใส่
ตัวถ้วยเนาะ
เจ้าใส่ถ้วยก่อนเนาะ
เหมาะขนาดนี้ช่ำๆเลยอ่ะ
ว้า
หวานเจี๊ยบเลย
อืมใส่น้ำมะนาวสุดยอด
อืมครับ
เจ้า ปาดโซ่น้ำผึ้งสดๆเจ้า เอฟ ซี นี่นะโอ้แล้วจะกินยังไง <laughs> มันนักแล้วไปจากแกนนะน้ำผึ้งมันหวานอย่า อืม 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 สุดยอด <laughs> เหมาะ เขากินขี้มันได้ตัวกำดี ลุงจะไปไปไปขี้ผึ้ง
ลุงจะไปดองเหล้า
<laughs> เหมาะ ขอบคุณไอ้พิเศษนะเจ้า ได้ยาสมุนไพร
<laughs> สดๆนะครับเนาะ ช่ำๆหวานเจี๊ยบ
โอ้สุดยอดเรื่องหวานนี่มันต้องถามหา ต้องอู้หาปะทมันต้องสุดยอดหรอก ไม่นี่หมดลงมาข้อนี่หมด ต้องดูว่าหวานมันน้ำตาลน้ำอ้อยอันนี้น้ำผึ้งนี่มันหวานแต่น้ำตาลน้ำอ้อยนะลุง อันนี้คือความหวานเด้อ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติแต่แต่
หวานจากเกสรดอกไม้นะครับ
เจ้า เกสรดอกไม้นานาพันธุ์
ครับ
เต็มปาก เดี๋ยวก่อนอันนี้จะขอเอาใส่ น้ำมะนาว
ครับ